คลิปนี้นะฮะจะมาเจาะท่อนโซโล่ละเอียดนะครับผมในเพลงพันทิปของ Loso นะครับเพลงนี้เป็นเพลงเร็วที่ผมชอบมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับท่อนโซโล่เพลงพันทิปนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับคลิปนี้แบบอยากจะเจาะละเอียดกับตัวนี้นี่ Fender Hybrid 2 นะครับ Made in Japan นะครับอยากจะเจาะดูนะครับ ตรงนี้นะครับที่จริงเนี่ยมันจะมีการค้างคอร์ด D ไว้ก่อน แล้วค่อยเข้าท่อนโซโล่เนาะ โน้ตตรงนี้เนี่ยมันลงตัว F sharp แล้ว เป็น F sharp major นะครับผม ก็จะตรงตามเมโลดี้เลยนะ แต่ว่าจะมีสำเนียงการดันสายนะครับต่อมาเราจะวางนิ้วแบบทาบนะครับซึ่งมันอยู่ในโน้ต Arpeggio คอร์ดโทนของ G major ประมาณนี้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าตามต้นฉบับเป๊ะๆ master เนี่ยพี่เสกเขาดีดตรงไหนกี่ทีบ้างนะครับแต่ว่าผมใส่ตาม feeling เลยนะก็ทาบแบบนี้เลยมันก็คือฟอร์มคอร์ด G ตรงนี้ครับแต่เล่นแค่2สาย แล้วก็คอร์ด A major ซึ่ง A major เนี่ยจะเล่น2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งคอร์ด A ตรงนี้ แล้วก็คอร์ด A ตรงนี้A major ตรงนี้ก็คือช่องที่9กับ10นะครับสาย1กับสาย2นะครับต่อมานะครับจะเป็นการเข้าวนคอร์ด D รอบใหม่ เราจะดันสายตรงนี้เลย ซึ่งวิธีการดันสายตรงนี้นะครับมันจะมีการดันแล้วก็เขย่าไปด้วยแต่ว่า pitch note เนี่ยมันจะต้องตรงนะ แต่ว่าถ้าเราดัน pitch note ไม่ตรงมันจะเป็นเงี้ย เห็นไหมว่าโน้ตมันเพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดันไปถึงตัวคู่3 major นะครับของ D ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการดันสายที่แบบโหได้ feel ได้อารมณ์มากนะครับเพราะฉะนั้น pitch note จะต้องตรงแล้วก็เวลาที่เราดันไปแล้วนะครับตรงนี้ผมจะใช้นิ้วชี้เนี่ยกดตัวสาย1ไว้ด้วยนะ F sharp นะแล้วก็ดันสาย2อย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่ใช่แบบดันค้างไว้แบบนี้นะ มันจะมีการเขย่าไปด้วย มันจะได้ feel อารมณ์เพลงมากเลยนะครับก็ดันเขย่าไปเลย ส่วนตรงนี้นะครับเล่นโน้ต Arpeggio ของ F sharp major นะครับ คือฟอร์มตรงเนี้ย นะครับเล่นตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้มันมีวิธีการเล่นถ้าเราอยากจะให้โน้ตมันชัดนะครับแล้วก็เล่นยกนิ้วทีละตัว เล่นเป็นตัวเป็นเม็ดๆก็ได้หรือว่าบางคนก็เล่น อะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันเล่นได้ทั้ง2แบบครับ ตรงนี้ได้ feel มาก แต่ไอ้ตรงดันสายเนี่ยผมแนะนำว่ามันจะต้องแบบเขย่านิ้วไปด้วยนะครับโอเค ต่อจากตรงนี้นะ ก็จะมาเป็นคอร์ด G Arpeggio ตรงนี้ ซึ่งเราเรียงโน้ตตรงนี้เลย เนี่ยคอร์ด G major อยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกที่เราเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เราเล่นมากระจายโน้ต ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเล่นกระจาย2คอร์ดต่อกันก็คือ F sharp major กับ G major ต่อมา ตรงนี้นะครับเราก็จะส่งเป็นคอร์ด A major มันก็จะดัน ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาที่เราดันมันจะมีการเขย่าสายไปด้วยเนาะเวลาที่เรากลับมาโน้ตเดิม ตรงนี้ก็เกี่ยวนิ้วก้อยนะครับ สายหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นท่อนโซโล่เพลงพันทิปที่แบบโหผมชอบมากๆครับ ลองเล่นดูครับ